ชอบทำบุญแต่ไร้น้ำใจ การทำบุญไม่ได้ช่วยให้เรามีเมตตากรุณาต่อผู้ที่ทุกข์ยาก เพราะเหตุใด การทำบุญของเราส่วนใหญ่มักจะกระทำต่อสิ่งที่อยู่สูงกว่าตน เช่นพระภิกษุสงฆ์วัดวาอาราม พระพุทธเจ้า เป็นต้น แต่สิ่งที่อยู่ต่ำกว่าตน เช่นคนยากจนหรือสัตว์น้อยใหญ่เรากลับละเลย อะไรที่ทำให้เราชอบทำบุญกับสิ่งที่สูงกว่าตน เพราะเราเชื่อว่าสิ่งสูงส่งเหล่านั้น จะสามารถบันดาลความสุขหรือให้สิ่งดีๆที่พึงปรารถนาแก่เราได้ เช่นทำอาหารถวายพระบริจาคเงินสร้างวัด ก็จะได้รับความมั่งมีสีสุข มีอายุวรรณะสุขะพละเป็นต้น ช่วยให้เราไปเกิดในสวรรค์มีความสุขสบายในชาติหน้า ในทางตรงข้ามสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าเรานั้นไม่มีอำนาจที่จะบันดาลอะไรให้เราได้ หรือไม่ช่วยให้เราสุขสบายขึ้น เราจึงไม่สนใจที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่ให้สิ่งเหล่านั้น นั่นแสดงว่าที่เราทำบุญกันมากมาย ก็เพราะหวังประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญ ยิ่งทำบุญด้วยท่าทีแบบนี้ก็ยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้น ผลคือส่งผลให้จิตใจคับแคบ ความเมตตากรุณาต่อผู้ทุกข์ยากมีแต่จะน้อยลง จิตที่คิดแต่จะเอานั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ อย่าลืมว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการทำบุญคือการลดความยึดติด ถือมั่นในตัวกูของกู ยิ่งลดได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้นิพพาน อันเป็นประโยชน์สูงสุดที่เรียกว่าปรมัตถะ ธรรมะพระวัดป่าน้อมนำคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์